กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปย้อนชม 10 ตำนานลึกลับบนแผ่นดินยุโรปที่จะทำให้คุณขนหัวลุกครับ ก่อนยุคเรืองปัญญาในศตวรรษที่ 18 ผู้คนในยุโรปส่วนมากล้วนเชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจแม่มดแวมไพร์และศาสตร์มืดต่างๆ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ได้มีเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้หลายครั้งซึ่งวันนี้ไทยบันเทิงจะขอหยิบยกบางส่วนมาเล่าสู่กันฟัง ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เรื่องที่ 1 แอปเปิลปีศาจผู้ได้แห่งอานซี ในปีค.ศ. 1585 เมืองอานซีประเทศฝรั่งเศสได้เกิดเหตุการณ์ลึกลับบริเวณสะพานข้ามคลองแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆก็มีเสียงโหวกเวกโวยวายขึ้นมา ซึ่งปรากฏว่าที่มาของเสียงดังกล่าวคือแอปเปิลลูกหนึ่งที่แขวนอยู่บนต้นไม้ใกล้กับสะพาน แอปเปิลลูกดังกล่าวตะโกนสาปแช่งผู้คน และพูดจาเหลวไหลไร้สาระอยู่นานกว่า 2 ชั่วโมง ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่ามันถูกปีศาจเข้าสิง จนกระทั่งมีชายใจกล้าตัดสินใจเอาไม้เขี่ยมันให้ตกลงมา และซัดมันลงคลองไป เหตุการณ์ดังกล่าวจึงสงบลง ถัดมาเรื่องราวที่ 2 ช่างทำรองเท้าแห่งเบรสเลา ในเดือนกันยายนปี 1591 ณ เมืองเบรสเลา ปัจจุบันกลายเป็นเมืองวรอสวัฟโปแลนด์ ช่างทำรองเท้าคนหนึ่งตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการเชือดคอตัวเองอย่างเลือดเย็น หลังจากไม่กี่สัปดาห์ที่ฝังศพของเขา ชาวเมืองรายงานว่าได้พบเห็นช่างทำรองเท้าปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของพวกเขาในตอนกลางคืน ทั้งมานอนทับและทำร้ายพวกเขา เดือนเมษายนปี 1592 ชาวเมืองตัดสินใจขุดศพช่างทำรองเท้าขึ้นมา น่าแปลกที่ร่างกายของเขาไม่ได้เน่าเปื่อยไปเสียทั้งหมด สัปเหร่อได้เก็บศพของช่างทำรองเท้าไว้เหนือหลุมเป็นเวลา 6 วัน และฝังเขาลงไปยังจุดอื่นแทน ซึ่งก็มีรายงานการพบเห็นช่างทำรองเท้าอยู่อีกเรื่อยๆ อีก1 เดือนต่อมาศพของช่างทำรองเท้าถูกขุดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้แน่ใจว่าเขาได้ตายจริงๆ ครั้งนี้ร่างกายของเขาถูกแยกส่วน แขนขาศีรษะของเขาถูกตัดออกจากกัน รวมถึงหัวใจที่ถูกนำไปทำลาย ซากที่เหลือของเขาถูกนำไปเผา และขี้เถ้าก็ถูกโยนลงไปในแม่น้ำ ถัดมาเรื่องที่ 3 ครอบครัวมนุษย์หมาป่าแกนดิเลียน ในปี 1598 พี่น้องชายหญิงคู่หนึ่งจากฝรั่งเศสตะวันออก ถูกทำร้ายโดยหมาป่าตัวหนึ่ง โดยเด็กชายกล่าวว่าหมาป่าตัวนั้นมีใบหน้าเป็นมนุษย์ และเมื่อกลุ่มชาวนาออกไปตามล่าหมาป่า พวกเขากลับกลายเป็นเด็กหญิงที่ชื่อเปเรเน่แกนดิเลียน โดยที่มีเลือดเปรอะเปื้อนอยู่เต็มเสื้อผ้าของเธอ กลุ่มชาวนารุมฆ่าเด็กหญิงทันที เพราะมีข่าวมานานแล้วว่าครอบครัวของเธอมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจ หลังจากการตายของเธอ ปีแอร์ อองตัวเนต และจอร์จพี่น้องครอบครัวแกนดิเลียน ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าด้วยเช่นกัน ปีแอร์อ้างว่าเขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าได้ เมื่อเขาสวมผิวหนังของหมาป่า ในขณะที่จอร์จก็ทำได้เช่นกัน โดยการทาขี้ผึ้ง สุดท้ายทั้งหมดถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็น ถัดมาเรื่องที่ 4 การเผชิญหน้ากับแบนชีของเลดี้แฟนชอ ในปี 1642 เลดี้แฟนชอและสามีของเธอเซอร์ริชาร์ดจากอังกฤษได้ไปเยี่ยมชมปราสาทเก่าแก่ของสหายคนหนึ่งในไอร์แลนด์ คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังนอนหลับ เลดี้ต้องสะดุ้งตื่นเนื่องจากได้ยินเสียงกรีดร้อง เธอหันไปที่หน้าต่างแล้วก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมองเธอและกรีดร้องอยู่ หญิงคนดังกล่าวกรีดร้องอยู่หลายครั้งก่อนที่จะหายไปในอากาศ เช้าวันต่อมาเลดี้แฟนชอได้รับการอธิบายจากผู้ดูแลปราสาทว่ามีสมาชิกครอบครัวคนหนึ่งของที่นี่ได้เสียชีวิตไปเมื่อคืนก่อน และเลดี้เองก็น่าจะได้พบกับปีศาจแบนชีที่จะมาปรากฏตัวทุกครั้งเวลาที่มีคนเสียชีวิต ถัดมาเรื่องที่ 5 เด็กชายที่ถูกชุบชีวิตแห่งดันเฮม ในปี 1581 ในเมืองดันเฮมประเทศลักเซมเบิร์ก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ถูกซักคูบัส ปีศาจสาวที่ชอบมีเซ็กส์กับผู้ชาย โน้มน้าวให้ฆ่าลูกชายของเขา แต่เพิ่งมาคิดได้เมื่อเขาเริ่มรู้สึกตัว และสุดท้ายกลายเป็นคนที่จมอยู่กับความโศกเศร้าเสียใจ แต่เพียงไม่นานปีศาจสาวเสนอที่จะชุบชีวิตลูกชายของเขาให้ โดยแลกกับการที่เขาต้องสัญญาว่าจะรักเธอเป็นการตอบแทน เด็กชายตื่นขึ้นมาอีกครั้งและอาศัยอยู่กับพ่อของเขาเหมือนเดิม แต่เพียงปีเดียวร่างกายของเด็กน้อยก็ทรุดลง และกลับกลายเป็นศพอีกครั้ง เวทมนต์ของซักคูบัส จริงๆแล้วมันก็คือภาพลวงตาที่หลอกลวงชายคนนั้นนั่นเอง ถัดมาเรื่องที่ 6 ผู้มาจากท้องฟ้าเมืองลียง ในช่วงต้นของศตวรรษที่ 9 ชาย 3 คนและผู้หญิงอีก 1 คน ถูกรายงานว่าพวกเขาลงมาจากเรือเหาะลอยได้ บนน่านฟ้าของเมืองลียงประเทศฝรั่งเศส ผู้คนกล่าวหาผู้มาเยือนว่าพวกเขาเป็นพ่อมดที่ชั่วร้ายที่ต้องการมาทำลายพืชผลของพวกเรา แต่ผู้มาเยือนยืนยันว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาแต่ถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มชายลึกลับขึ้นไปบนสถานที่บนท้องฟ้าที่ถูกเรียกว่าแมกโกเนีย ก่อนที่ฝูงชนจะทำรุนแรงกับพวกเขา บาทหลวงนามว่าอาโกบาตได้เข้ามาระงับเหตุดังกล่าว โดยเขาไม่สนใจเรื่องราวแปลกๆที่ทั้ง 4 คนเล่าให้ฟัง เพราะคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการของผู้มาเยือน และเนื่องจากบาทหลวงเป็นที่เคารพแก่ชาวบ้านมาก พวกเขาจึงปล่อยทั้ง 4 คนไป โดยไม่ได้ทำร้ายพวกเขา ถัดมาเรื่องที่ 7 คางคกแห่งฟลานเดอร์ส ราวๆช่วงปีคศ 1595 คุณพ่อและลูกชายคู่หนึ่งกำลังดื่มอยู่ที่ร้านเหล้าใกล้กับเมืองฟลานเดอร์สประเทศเบลเยียมและมีการถกเถียงกับพนักงานเสิร์ฟสาวถึงเรื่องราวราคาเหล้าที่พวกเขาดื่มโดยหลังจากที่พวกเขาออกไปไม่นานหญิงสาวตะโกนไล่หลังพวกเขาไปว่าพวกแกจะกลับไม่ถึงบ้านแน่ๆสิ่งที่แปลกก็คือในระหว่างที่พ่อลูกกำลังจะพายเรือข้ามแม่น้ำเพื่อกลับบ้านจู่ๆเรือก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้จนทหารกลุ่มหนึ่งผ่านมาช่วยเหลือพวกเขาแต่ไม่ว่าจะช่วยดึงเรืออย่างไรเรือก็ไม่ขยับแม้แต่น้อยและพวกทหารสังเกตเห็นคางคกตัวหนึ่งในเรือพวกเขาจึงใช้ดาบเสียบคางคกและโยนมันทิ้งลงแม่น้ำไปซึ่งน่าอัศจรรย์เรือของพวกเขาขยับได้ทันที และเพื่อเป็นการขอบคุณทหารกลุ่มนั้นพวกเขาจึงได้พาทหารไปเลี้ยงเหล้าที่ร้านเดิมแต่ปรากฏว่าพนักงานเสิร์ฟสาวไม่อยู่เสียแล้วเนื่องจากเธอป่วยหนักและไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวการเสียชีวิตของเธอเนื่องจากมีบาดแผลที่ลำคอและท้องในจุดเดียวกับที่คางคกถูกแทงพอดิบพอดีถัดมาเรื่องที่ 8 ผีที่ถูกล่ามแห่งโบโลญญาในช่วงกลางศตวรรษที่ 16 วาสเควสเดออโยลานักศึกษากฎหมายชาวสเปนและเพื่อนอีก2คนกำลังมองหาที่พักในเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีจนกระทั่งพวกเขาพบบ้านร้างขนาดใหญ่ที่ถูกร่ำลือว่าเป็นบ้านผีสิงแต่ทั้งหมดไม่เชื่อเรื่องผีจึงตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ คืนหนึ่งในขณะที่ทั้งหมดกำลังหลับอยู่อโยลาได้ยินเสียงโซ่ที่ถูกลากไปกับพื้นข้างนอกห้องเขาเดินออกไปและพบผีที่มีแต่โครงกระดูกถูกล่ามโซ่กำลังเดินออกไปที่สนามข้างนอกบ้านและหายไปเช้าวันรุ่งขึ้นอโยลาเล่าเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ฟังและช่วยกันขุดพื้นดินบริเวณนั้นจนได้พบกับโครงกระดูกที่มีโซ่ล่ามฝังอยู่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยพบผีที่ล่ามโซ่อีกเลย ถัดมาเรื่องที่ 9 การลักพาตัวแม่มดแห่งเบอร์เคลีในช่วงต้นศตวรรษที่ 12 วิลเลียมแห่งมันเมสบุรีนักบวชและนักประวัติศาสตร์ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะตายในเมืองเบอร์เคลีประเทศอังกฤษเธอสารภาพกับลูกๆของเธอว่าเธอตกเป็นทาสของปีศาจและแม่มดตนหนึ่งและขอร้องให้พวกเขาฝังเธอในโลงหินที่มัดด้วยโซ่เหล็กเพื่อไม่ให้ปีศาจขโมยศพของเธอไปเธอได้ตามที่ปรารถนาทางโบสถ์คอยเฝ้าดูโลงศพของเธอเป็นเวลา3วัน3คืนก่อนที่เธอจะถูกฝังจนกระทั่งคืนที่3ปีศาจตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาฉีกกระชากประตูโบสถ์ออกเดินตรงมาที่โลงหินและผ่ามันออกมันโยนร่างของเธอขึ้นบนหลังม้าสีดำตัวใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหนามเหล็กแหลมและวิ่งหายไปในความมืดยามค่ำคืนถัดมาเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 ผีดิบแห่งเกาะมิโคนอสในขณะที่ไปเยี่ยมชมที่เกาะมิโคนอสในปี 1700 โจเซฟ พิตตันเดอทัวเนฟอร์สนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้เรียนรู้วิธีทำให้ชาวนาที่ตายแล้วคนหนึ่งกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ชายคนดังกล่าวถูกฆ่าตายโดยบุคคลลึกลับในทุ่งนา แต่ภายหลังเขาฟื้นกลับมากลายเป็นวริโคลัคคัส ปีศาจผีดิบที่เหมือนกับแวมไพร์ในยุโรปตะวันออก ในช่วงแรกผีดิบดูเป็นอันตราย เพียงแต่สร้างความรำคาญอย่างเช่นกลับหัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และมักจะเข้ามากอดผู้คนจากด้านหลัง แต่หลังจากนั้นพวกมันเริ่มก่อความรำคาญให้ชาวเกาะมากขึ้น วริโคลัคคัสถูกควักหัวใจออก แต่นั่นไม่ได้หยุดพวกมัน เพราะมันเริ่มทำร้ายผู้คน ขึ้นไปบนหลังคาและขโมยเหล้าของพวกเขา ในที่สุดเจ้าหน้าที่จึงได้สั่งย้ายวริโคลัคคัสทั้งหมดไปบนเกาะเซนต์จอร์จบริเวณใกล้เคียง และเผาทำลายพวกมันทั้งหมดจนไม่เหลือ และนี่คือเรื่องราว 10 ตำนานลึกลับบนแผ่นดินยุโรปที่จะทำให้คุณขนหัวลุกได้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา .com ครับ